สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับอ้ายเชียงคราฟอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะพามาเปลี่ยน ไอวิทยุเป็น Android นะครับ ของเจ้า Yaris Gen วันนะครับผมก็ไปดูกันเลย ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราดึงกรอบของวิทยุนะครับผม ที่เป็นกรอบด้านซ้ายกับด้านขวานะครับอ่าเราดึงจากข้างบนนะครับลงล่างเราดึงออกมาได้เลย
อ่า อืม
ก็พอดึงออกมาแล้วนะครับ ต่อไปมันก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับผม มีข้างบนซ้ายขวาอย่างละตัวนะครับผม แล้วก็ ข้างล่างตรงนี้นะครับ อีกอย่างละตัวนะครับผม โอเค
เราตั้งแนวนอนวะ
ต่อไปนะครับ เราก็ทำการถอดวิทยุนะครับ
ฮะ
เราก็ดึงออก
ฮะ
อยากตั้งแนวนอน
มาตรงๆได้เลย ครั้งแรกมันก็จะแน่นนิดนึงนะครับผม
เอานอนก็ ออกแล้วนะครับ มันต้องใช้ความรุนแรงนะครับผม ก็ถอดปลั๊ก เสาอากาศ
เราก็ทำการปลดสายข้างหลังออกนะครับ
ขนาดปลั๊กยังยาก
มันไม่เคยถอดเลยมั้ง โหหนักจังวะ ฮะ
หนัก ออกแล้ว นี่นะครับ ต่อไปเราก็ต้องต่อไปเราก็ต้องถอดช่องแอร์ตัวนี้ออก
อ่าเราก็จะได้วิทยุที่ติดรถของเราออกมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาถอด
เออเดี๋ยวเข้าไปดู
กรอบแอร์ออกนะครับผม มันก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เนี่ย ประมาณ ข้างบนห้าจุดนะครับ ข้างล่างสามจุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ อ่า อันนี้ช่องแอร์ของผมมันหักอยู่แล้วนะครับผม คือมันติดกาวมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะหา กาวมาติดใหม่นะครับผม ต่อไปนะครับ เรามาดู หน้าตาของเจ้าวิทยุ Android กันเลย อันนี้เป็นยี่ห้อ Alpha Coustic นะครับ ตัว Ram สองนะครับ ไม่ได้แบบสเปคสูงมากนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นปลั๊กสำเร็จนะครับ ตรงรุ่นของยาริสเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เราก็เสียบเข้าไปกับ ปลั๊กวิทยุเดิมได้เลยนะครับผม
เออ
เดี๋ยวไปดูในกล่องนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีก อ่า อันนี้น่าจะเป็นสายที่ใช้ อะไรนะ ต่อจอเพิ่มนะครับผม เออ แล้วก็อันนี้ สำหรับคนที่ตัดต่อนะครับ ที่เป็นแบบไม่ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ ต่อตาม วงจรที่เขาบอกได้ อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ มันจะมีกล้องถอยหลังด้วยนะครับตัวนี้ อ๋อ แล้วก็มีช่องเสียบ USB นะครับสำหรับเอาเพลงโหลดเพลงมาฟังนะครับผม
ก็ตอนนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันแรกนี่ก็จะเป็นสายไฟ ที่เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับนี่เราก็เสียบเข้าไปสองอันนี้นะครับจากตอนแรกที่บอกนะครับผม
ตอนนี้เราก็ทำการต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็
ก็สายไฟเราก็ต่อตาม
นี้เป็น USB นะครับคู่กันนะครับ
ปลั๊กให้มันตรงกันเลยนะครับผม
และอันนี้ก็คือกล้องถอยหลังนะครับ
ก็จะมี ยูเอสบีมี สายกล้องนะครับเอออันนี้มันจะมีสายเบรกนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ที่มันเป็นแบบ
อันนี้สายเบรกนะครับสำหรับรถที่ รถรุ่นใหม่ๆนะครับที่มันมีระบบเบรกเราก็จะต่อตัวนี้ลงกาวเลยนะครับ
เบรกมืออ่ะ ที่แบบต้องต้องดึงเบรกมือแล้วถึงจะดูจอได้นะครับ
แต่อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับมันไม่มีระบบตัดเบรกนะครับผม
เราเอาสายนั้นมาเข้าจำเข้าสายนี้เลยมันก็จะ
อันนี้จาก ก็คือออกออกมาจากตัวนี้ก็เป็น
ทำให้เราสามารถดูได้ตลอดนะครับไม่จำเป็นต้องดึงเบรกมือก่อน
ต่อกล้องถอยหลังนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ
อ่าสำหรับรถรุ่นใหม่
อันนี้ก็เป็นเสาวิทยุนะครับ เสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็สาย GPS นะครับผม
แล้วก็
อ่า แล้วก็ดูส่วน USB นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ผมก็จะเอาออกรูนี้อ่าข้างๆนะครับเราเปิดออกมาได้เลยนะครับของเจ้ายาริสนะครับผม
ยู เอสบีผมจะเอาออกตรงช่องข้างล่างนะครับมันจะมี รูอยู่หน่อยหนึ่งนะครับผม ผมก็โผล่มาเลย
ส่วน จีพี
โอเค
เอส นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลากตรงนี้นะครับผมแล้วก็
แล้วฝั่งนี้ผมเดิน ไอตัวรับ GPS มันจะมีตัวรับ GPS นะครับ
ขึ้นไปทางนี้แล้วไปไว้ตรงมุมด้านนู้นนะครับผม โอเค
ไปแปะไว้ตรง
ก็เดี๋ยวไปต่อกล้องมองหลังกันก่อนนะครับ
หน้ากระจกฝั่งขวานะครับผม
ก็เดี๋ยวมาดูกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังก็จะมี
ก็ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการติดกล้องกันเลยนะครับ
ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องด้านหลังก็จะมี เป็นอันนี้อันนี้จะเป็นสัญญาณภาพอีกอันหนึ่งจะเป็นไฟนะครับผม
กล้องถอยหลังนะครับ เราก็จะเดินสายไปตามตัวทางรถด้านข้างซ้ายนะครับผม
ตัวไฟ เข้ากล้องมองหลังนะครับ แล้วก็นี่ก็โอเคนะครับ ตรงนี้ผมก็เจอ ทางออกมาแล้วนะครับ นี่ไง อ่า เดี๋ยวเราใส่ไฟเข้าไปแล้วตอนนี้กดปิดทับไปเลย ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการถอดเจ้านี่ออกนะครับ
ก็ผมจะใช้รูนี้ในการสอดตัวสายกล้องออกไป
ก็คือแบบอย่างเงี้ยนะครับผม ก็คือการถอดนี่หมุนตัวนี้นะครับ
ข้างหลังกันชนนะครับผม เป็นรูระบายน้ำของตรงยางอะไหล่นะครับ
ก็ตัวนี้นะครับ มันก็จะออก ได้แต่โดยดีนะครับ มันจะมี ตัวหมุนสองอัน ออกแล้วผมก็เก็บสายไฟนะครับผม ให้มันอยู่ข้างใต้ของเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้มันโผล่ตรงนี้ แล้วก็ ตัวกล้องของเรา นี่ เราก็ทำการสอด สายตัวปลายนะครับ เข้าไปในร่องนี้มัน มีร่องอยู่พอดีเลย ไม่ต้องเจาะหรือว่าอะไรเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม โอเค ต่อเข้ามา เออแล้วก็มาขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ต่อตัวไฟถอยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องมาแกะตัวนี้เพื่อที่จะไล่ ดูไฟถอยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันแกะออกมาได้ว่าเป็นเส้นไหนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจำมันออกมานะครับ เข้ากับ เส้นนี้ อ่า เส้นนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ เส้นลบ อันหนึ่งนะครับผม นี่ อันเนี้ย นะคือถอย สีแดงเนี่ยคือถอยทั้งคู่ เดี๋ยวต้องไปจำก็ถอย นะครับ นี่ครับ ถอยทั้งคู่ สีแดง สีดำนี่ลงกลับ โอเคนะครับ
ต่อมานะครับเราก็จะจำสายไฟของตัวกล้องนะครับ มันก็จะมี สองเส้นนะครับ ที่เราต้องจำเส้นแรกก็คือ ไฟถอยนะครับผม เพื่อที่จะเอาสัญญาณไฟถอยอ่ะไปโชว์ที่จอ Android ของเรานะครับ ให้จอทำงานตอนเราใส่เกียร์ถอยนะครับผม อ่า แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายกาวนะครับ สายกาวเราก็หาจุดที่มันเป็นน็อตที่ยึดกับตัวถังครับเราไขออกแล้วก็เรายึดเข้า กับสายเข้าไปได้เลยนะครับอ่าแล้วมาดูข้างหลังวิทยุเราก็เสียบตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการ พัน ไอเนี่ยนะครับขั้วแจ็คนะครับ เพื่อกันหลุดนะครับ อ่าแต่ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนรูนะครับ พอดีไปเจอ รูสายไฟพอดีเลยนะครับ แต่ต้องถอดไอตัวแบกเกอร์ไลท์ด้านหลังออกก่อนนะครับผม มันจะอยู่ตรงแผงท้ายของรถนะครับ เดี๋ยวจะใช้รูนี้แทนนะครับ
เขาเจอรูใหม่เว้ย
รู้อะไร
อ่ะ
รู้กล้องอะเหรอ
เออ
ทำไมอะ
อยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องไปข้างล่างนะ
อ๋อ ทำไมรถมันมีหลายรูจัง นี่มันทำช่อง USB เผื่อไว้เลยใช่ไหมรถอะ
เออ น่าจะตัวท็อป อ่ะ
อ่ะแค่นี้เหรอ
นั่นครับ ตรงนี้
น้ำเข้าตรงนี้ก็ใส่ไฟทางนั้นเลยนะ
อ่า
ฮะ
นั่นไง
ก็ตอนนี้ก็ทำการประกอบตัววิทยุเข้าไปยึดยึดน็อตแล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะ
ใช้ต่อพ่วงในปี
ยึดไอตัวกรอบข้างๆมันเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูกันก่อนนะครับ
แต่มือข้างเดียวใช้ซื้อรถได้ แค่คลิกคาซ่อม
เผื่อว่ามันไม่ดีหรือว่าอะไรมันบกพร่องนะครับผม
co.th เราเช็คละเอียดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดพร้อม warranty หนึ่งปีเต็ม ซื้อแล้วเราส่งรถให้คุณถึงบ้านเลย ถ้าไม่พอใจก็คืนได้ด้วย เห็นไหมชิลง่ายใช้แค่มือ ซื้อขายรถมือสองต้องคาซ่อมมั่นใจง่ายเหมือนนับหนึ่ง
วัยรุ่นเอ้ยวัยรุ่นเอ้ย วัยรุ่นพัทยาอยู่ไหนส่งเสียงส่งเสียงพร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยัง
ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ เราก็ใส่กรอบด้านข้างไปได้เลยนะครับ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ถ้าชอบ การ ดี ไอ วาย ของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ